นี่ค่ะทุกคน ดกเจ้าพระยานะคะ งามมากๆเลยค่ะ รวงย้อยเลยนี่ เป็นระยะเลย เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของนากันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ดอนฉิมพลีอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่งวันนี้เราได้มาติดตามดูผลงานนะคะ พันธุ์ข้าวกขเก้าห้าหรือว่าดกเจ้าพระยานั่นเองค่ะ ตอนนี้ออกรวงสวยงามมากๆเลยค่ะ วันเสาร์นี้ก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้าวกันเลยค่ะ แล้วก็ไปคุยกับเจ้าของนาด้วยว่ามีวิธีทำยังไงนะคะ ข้าวถึงได้งามขนาดนี้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ดกเจ้าพระยานะคะ งามมากๆเลยค่ะ รวงย้อยเลยนี่ เป็นระยะเลย เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของนากันนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้า สวัสดีค่ะลุงตี
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ตำบลดอนฉิมพีนะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อยู่กับคุณป้า
ฟูรอ
ฟูรอนะครับ
จ้า
เดี๋ยวเรามาดูคุณป้าถามคุณป้ากันว่าทำนายังไง ข้าวถึงได้รวงสวยขนาดนี้ครับ
อ่า
นี่ดูครับ ป้าทำนายังไงครับ
ก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี
อินทรีย์เคมีนะครับอันนี้กี่วันแล้วครับป้า
อืม อันนี้วันเสาร์เนี่ยได้เก้าสิบเก้าวัน
วันเสาร์ได้เก้าสิบเก้าแล้วก็จะเก็บเกี่ยววันเสาร์นี้แล้วด้วยอ๋อ
วันเสาร์นี้
อันนี้ตอนหว่านแล้วก็ใส่ปุ๋ยรอบแรกนี่ใส่ตอนอายุกี่วันครับ
สิบแปดวัน
สิบแปดวันแล้วรอบแล้วรอบสองนะครับ
รอบสองสี่สิบห้า
สี่สิบห้านะครับนี่ข้าวข้าวครับรวงใหญ่ๆรวงยาวๆเลยนะครับ
อืม รวงใหญ่ๆเน้นๆเลยค่ะ
นี่นะครับ กับแปลงข้างๆนะครับ ข้าวสายพันธุ์เดียวกันนะครับ เนี่ยเราดูกันได้เลย แตกต่างกันเลยนะครับ อันนี้เขาเขาทำไงครับ ป้าพันธุ์เดียวกันแต่มองเหมือนกับคนละพันธุ์เลย
เขาใส่ปุ๋ยช้า
อืม
อ๋อใส่ปุ๋ยช้านะครับ อืม
อันนี้ก็คือการดูแลนี่สำคัญมากเลยเนาะ
ใช่
เพราะว่าข้าวเขามีอายุจำกัดนะคะทุกคน
ข้าวเหมือนกันนะครับ
เรา
พันธุ์เดียวกันเลยดกเจ้าพระยาเหมือนกันแต่รวงแตกต่างกันเลยนะครับ
อ่า นี่กระดกเจ้าพระยานะคะ แต่การดูแลจะแตกต่างกัน
ครับ
อืม
แล้วก็อันนู้นหว่านก่อนอันนี้ด้วย
วันก่อนสองวัน
เออหว่านก่อนสองวัน
อืม ดูฝั่งนี้ค่ะ นี่คือข้าวสมบูรณ์มากๆ
อันนี้งามงามมากเลย งามรวงใหญ่นะครับ นี่วันเสาร์นี่ก็อย่างนี้ได้ไล่ไล่ละตันฝ่ายอยู่แล้วครับป้า
อ่ะ ดู
รวงใหญ่ๆเลยเนี่ย
นี่ค่ะทุกคน
ข้างนี้รวงย้อยเลยนะครับ เนี่ย
อือหือเนี่ย
ฝั่งนู้นสวยกว่าฝั่งนี้
นี่มองไปอย่างนี้เลย
อืมฝั่ง เนี่ย
ก็จะมีลมนิดหน่อยเนาะ
ใช่
มีพายุมา
ธรรมชาติมีลมมีอะไรเก้าห้าเขาล้มอยู่แล้ว
ค่ะ นี่ค่ะทุกคนถือว่างามมากๆเลย
มีโรคมีมีอะไรกวนไหมป้า
ไม่มี
ที่ทำอ่ะไม่มีเลยนะ
ไม่มี
ทำง่ายนะครับ
ทำง่าย
อ๋อทำง่ายไม่มี
และเร็ว
อ๋อ
โรคเร็วด้วยแค่เก้าสิบกว่าวัน
ด้วย
ก็ถือว่าโอเคนะครับ
นี่ค่ะ
จะเกี่ยวให้จัดหน่อยไงก็คือรอ เก้าสิบเก้าวัน
อืม ครับ
อืม ท่านใดที่สนใจนะคะ
ก็
พันธุ์ข้าว
ใช่ดกเจ้าพระยานะครับ
ดกเจ้าพระยาค่ะ
เป็นทางเลือกนะครับข้าวเม็ดใหญ่ๆนะครับลงสีต้องการนะครับ ดีกว่าทำข้าวเม็ดสั้นๆนะครับ อันนี้
ใช่
เม็ดใหญ่เม็ดยาว แล้วก็อายุไม่นานเกินไปผลผลิต
ผลผลิตดีผลผลิตดีน้ำหนักดี
บ้านที่เอาไปส่งตะเกียบเกี่ยวไปดกเจ้าพระยาไงลงสีถามหาอีก
อืม
ค่ะ
ครับครับ เดี๋ยว
ยังเป็นที่ต้องการของตลาดเนาะ
ใช่ เดี๋ยวอันนี้วันเสาร์ก็ได้รู้ผลกันแล้ว
อืม
แต่เรามองว่าไร่ละเกียนฝาแน่นอน
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ครับ
นี่ค่ะทุกคน ท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ